สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นของที่เราซื้อมาจากโลตัสแล้วก็อัมพรนะคะ เขาเรียกว่าอัมพรไหมก็ไม่รู้เราจะไปซื้อหนังสือ แต่เขาปิดในวันอาทิตย์นะคะ
ไปรื้อทีหลัง
อันนี้เราไปซื้อจากร้าน
เดี๋ยวก็ยกกระเบื้องมาชนก่อน
20 บาทของอัมพร
จะเอาเครื่องที่เหลือมาแซมนี่ไงใส่ตรงนี้ไว้
ที่เราเจอไม่รู้ชื่ออัมพรหรือว่า
กันว่าเดี๋ยวไอ้นี่มันกด
อะไรไม่รู้ที่อยู่ อัมพรมั้งไม่รู้หรือหัวเราไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวเย็นเนี้ยเดี๋ยวเอามาเปลี่ยน
นี่ ราคา 20 บาทนะคะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยน
20 บาทของอะไร 20 บาทเลยซื้อมา
เดียวสามแผ่นแต่มันไม่อุด
นี่เป็นถ้วยตวง
มันห่างเยอะ
16 ออนค่ะ
มันต้องเดี๋ยวนั่นเอาแผ่นใหญ่ๆเลยนั่นก็รื้อออก
16 ออน ราคา 20 เหมือนกัน
ต่อกระเบื้องขึ้นไปชนหมดแล้ว
ค่ะ ก็ มีพู่กันอันนึง
ไอ้กระเบื้องใช้ตะปูฝังที่เหน็บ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 ไว้อย่างเงี้ยมันไม่รั่ว
ซื้อมาจาก เขาเรียกว่า Office Mate อะที่เขาเรียกว่าร้าน
แล้วเสมอไปให้ หมด ใช่มันก็นั่นแค่ตรง ห้อง
Office Mate มั้งจำไม่ได้อันนั้นมัน Coffee Mate แหละ
ก็กันห้องชายคาแหละ
แล้วก็ไม่รู้อะจำไม่ได้ มัน OF อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
คนนี่มันแบบครึ่งแผ่นอยู่ไม่ได้เหรอ
ค่ะส่วนต่อไปนะคะ เราซื้อจากโลตัสค่ะ
ได้ เหลือแผ่นก็ต้องเอาไง
นั่นแหละเราซื้อจากโลตัส 42 บาทค่ะ
มันมีครึ่งแผ่นอยู่บานเนี่ย
ซื้อจากร้าน
ไม่ตรงที่มัน
อ๋อมันล้าว
ไม่ได้แล้วครึ่งแผ่นไม่มันก็ได้
B2S นะคะ ง่ายมากค่ะ
มาอีนั้นเหลืองจะไว้ทำอะไร
ต่อไปนะคะจะเป็นร้าน Office Mate อะไรที่เราบอก
ถ้ามาวางมันไว้เยอะๆอ่ะมันก็ดี
ค่ะนี่ก็จะเป็นของพี่โดเรมอนนะคะ Color ค่ะ เอกนะคะสีค่ะ
มันจะช่วยรับไอ้นี่ไง
แล้วก็มี จานสีกับพู่กันแถมมาให้ด้วยแต่จะไม่ใช้พู่กันใน
ทำความสะอาดก่อน นี่มันมีไม้แปรป่าวะตรงนี้
6 นะคะ
ไม่มี
ต้องให้ใช้ 6 เท่านั้น
มีแค่นี้
นี่เขาแถมมาน่าจะเป็น 2
ตีไม่ใช้กระเบื้องยาวเลยมันใช้กระเบื้องสั้น
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นกาวลาเท็กซ์ค่ะ
นี่มันก็กระเบื้องยาว
อันนี้ 32 ออนนะคะ เปิดกันค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ และกาวลาเท็กซ์เราเพิ่งจะใช้ เราเห็นเพื่อนซื้อมาไหม เราก็ไม่ได้เห็นหรอก แต่เผลอไปเจอ เลยเปลี่ยนบ้างดีกว่า เราไปเจอนานแล้วแต่ขี้เกียจนะ อยากเปลี่ยน แต่ก็เห็นว่าเฮ้ยมันถูกดี
เรื่อง
มัน
ไม่
ไม่รู้นะว่าอันนั้นเท่าไหร่ แต่รู้ๆว่า ตกอยู่ประมาณ
นี่มันเลย
20-25 บาท ก็ไม่รู้จะไม่ได้นะ
มีตัดไปเถอะ
อันนี้ตกกล่อง
เหลืออะไรกันตัด
แล้วเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วก็ไม่รู้
มันใส่ยัดเข้านี่มันเลย
อันนี้10ออเตอร์ไปทำงานนะคะ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้ให้ด้วยให้เขียน name class school นะคะ name ก็คือชื่อนะคะ class ห้องเรียนค่ะ แล้วก็ school นะคะ คือโรงเรียนของเรา
เต๋อเรื่องยาว
Joseph School อยุธยา class พอ โลสแลสไปค่ะ name ก็เลยชื่อสาหร่ายค่ะ Surname สาหร่ายค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบ ชื่อเล่นอ๋อ เออ My nickname is อุ๋มนะคะ ก็อุ๋มอุ๋มอุ้มอุ้ม โอเค ก็วันนี้ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาสอนค่ะ แล้วก็เราจะมา ตวงน้ำผสมบอแรกซ์ในนี้ด้วย แล้วก็น้ำยาที่เราจะสอนทำก็เป็นน้ำยาทางร้านเรา แต่ก็จะไม่บอกว่ามีอะไรบ้างในสูตรที่เราคิดเองไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร เป็นของป้าพาของใครก็ไม่ได้ลอกนะคะ ชอบด่าพี่พลอยกันเนาะ
ยื่นออกมา แล้วก็ตั้งแกนลงไป
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยแต่เราจะมาเล่นกาวให้ดู
ก็เลย
ก็แบบเขาอันฝาเขาเนี่ยเห็นไหมเหมือนสีน้ำเงิน แต่ที่แท้อะเขาเหมือนกาวน้ำใสนะตรงนี้เนี่ยเขาเห็นปะ
ได้แค่นั้น
เออ เราชอบมัน
แกน
ไอ้นี่สไตล์มันอะ มันเหนียวแล้วก็ยืดกว่ากาวที่อื่นนะ โอเคบ๊ายบาย
วางวางวาง
แต่เราจะเอาลง YouTube แล้วนะ ถ้าเกิดดูกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณที่ดูทุกคลิปนะคะ เพื่อนๆ ชาวโซเชียลทุกคนนะคะ อาจจะมีอะไรผิดพลาดขออภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ